ผักสมุนไพร ครูมิ้ม บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย วัฏจักรการสืบเสาะ คำถามที่สอง เราทำยาสมุนไพรได้หรือไม่ จากการรวบรวมและตั้งข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับการทำยาสมุนไพร เด็กๆก็ลงคะแนนเสียงว่าเราทำได้ แล้วเราก็ทำเป็นอาหารแทนยาค่ะ แต่ละกลุ่มจึงเสนอชื่ออาหารที่ประกอบและทำด้วยสมุนไพรค่ะ ไปรับชมกันดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง
หนึ่งผัดคะน้าทะเล ข้าวผัดคะน้า ส่วนกลุ่มผักบุ้งนะคะมีผัดผักบุ้งทะเล ส้มตำผัก แล้วสิ่งสุดท้ายที่เราโหวตกันตอนนี้ก็คืออะไรคะ น้ำผักสมุนไพรใช่ไหมคะเอาไหน่ขอคะแนนเสียงหน่อยน้ำผักสมุนไพรค่ะ
ใช
ใครโหวตน้ำผักสมุนไพรยกมือหน่อยค่ะ โอเคค่ะ อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะทำน้ำผักสมุนไพรกันนะคะ โอเคค่ะ
อาหารที่ได้เลือกมากที่สุดก็คือน้ำผักสมุนไพรค่ะ ได้เก้าคะแนนค่ะ เราหาความรู้ผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ตค่ะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube หรือว่า Google ค่ะ เพื่อหาสูตรน้ำสมุนไพรที่มีประโยชน์ที่สุดค่ะ เราพร้อมแล้วค่ะ เราพร้อมจะปั่นน้ำสมุนไพรกันแล้วค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีผักสดๆ ที่เราเก็บมาจากโรงเรียนนะคะ แล้วก็มีน้ำตาล มีเกลือ แล้วก็มีน้ำผึ้งค่ะ เป็นการเพิ่มรสชาติให้อร่อยขึ้นนะคะ เด็กๆจะมาเป็นกลุ่มนะคะ อาจจะมีสามคน สองคน คือให้อิสระในการให้เด็กๆเลือกกลุ่มกันเองนะคะ แล้วให้เด็กๆรังสรรค์จัดการเองเลยค่ะ ว่าจะใส่อะไรเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ให้เรียนรู้รสชาติเองว่า ถ้าใส่เกลือมากไปมันก็จะเค็มนะคะ ถ้าใส่น้ำผึ้งมากไปมันก็จะหวานค่ะ ไปชมกันดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ กลุ่มนี้จะมีโต๊ด มีนาวา แล้วก็มีโบ๊ทค่ะ เป็นกลุ่มแรกเลยค่ะ จะตื่นเต้นนิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่รู้จะใส่อะไรบ้างค่ะ ต่อไปต้องปรุงรสชาตินิดนึงนะคะ ครูมิ้มขยับนิดนึงค่ะ ตักกันไม่ถึงค่ะ โต๊ะตักน้ำผึ้งนะคะ โอ้ แสดงว่าต้องชอบหวานแน่เลยค่ะ โอ้โห โต๊ะใส่แต่น้ำผึ้งค่ะ ไม่ใส่อย่างอื่นเลยนะคะ แสดงว่าต้องชอบรสชาติหวานๆแน่เลยค่ะ ต่อไปเป็นน้ำตาลทรายอีกแล้วค่ะ นาวา พยายามตักเกลือนะคะ นิดนึงค่ะ อ๋อ เพื่อให้มีความรสชาติกลมกล่อมนะคะ ลำดับต่อไป ครูมิ้มจะเริ่มปั่นแล้วนะคะ เด็กๆหลบหมดเลยค่ะ มานี่เร็วๆ มาใกล้ๆค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เสียงมันจะดังเด็กๆคงตื่นเต้นนะคะ ขณะที่ปั่นนั้นก็มีหนึ่งเสียงค่ะ ที่ทำให้อดขำไม่ได้เลยค่ะ นั่นก็คือเสียงของเอฟค่ะ ไปฟังกันค่ะ
ไม่น่ากินเลยถ้าหน้าตาแบบนี้ไม่น่ากินเลย
เอฟ
ครูมิ้มก็เลยต้องเรียกขวัญกำลังใจค่ะ ถามไปว่าเอฟใช่กลุ่มของเอฟหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เพราะว่าเพื่อนในกลุ่มที่เป็นคนปั่นเริ่มจะไม่อยากกินเหมือนที่เอฟพูดแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ชิมได้เลยค่ะ เชิญค่ะ กลุ่มนี้นำโดยเอฟ อันดา และก็บิวค่ะ ไปชมกันดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ โอ้โห ใส่กันไม่หยุดเลยนะคะ อันดา อันนั้นเกลือนะลูก ระวังนะคะ อ๋อ เติมเกลือแล้วก็ใส่น้ำผึ้งต่อค่ะ โอ้ ใช้ได้ค่ะ เอฟก็ต้องลุ้นแน่นอนค่ะ เมื่อกี้ไปสังเกตกลุ่มนั้นมาค่ะ พอถึงเวลากลุ่มตัวเองแล้ว ดูยังไงคะเอฟ จะได้เรื่องไหมคะเนี่ย
กลัวอะไรกัน กลัวอะไรอันดา อันดากลัวอะไร กลัวอะไรอันดา
ต้องเติมน้ำนิดนึงค่ะ ถ้าเติมน้ำแล้วมันจะทำให้ปั่นง่ายขึ้นค่ะ
ไม่ไม่ใช่คนจูดเนี่ย แต่พวกพวกพวกชาเขียวอะ
<laughs> เอฟถามว่าครูมิมกล้ากินไหม <laughs> เอฟคะ ครูมิมตอบเลยนะคะ กล้ากินค่ะ <laughs> เอฟ มันคือของมีประโยชน์นะลูก เราต้องอดทนค่ะ หน้าตามันจะแปลกๆหน่อยค่ะ
เป็นไงลูก
อร่อย
มันเป็นหวาน มันหวาน มันเค็ม มันอะไร
อร่อย ไม่อร่อยเลยขอยกแก้วเลยไหมหนูไม่อร่อยเลยหนูลองกินแล้วหนูจะอ้วก
อันดาลองชิมหน่อยดิ ทำไมอ่ะ
รสชาติจะเป็นยังไงนะไม่รู้
อ่ะ
แต่ที่รู้คือมีประโยชน์นะคะ กลุ่มต่อไปมีไททัน เลสซิ่ง และก็แมกนัมค่ะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มนักกีฬาเตะฟุตบอลเลยนะคะเนี่ย มาดูกันค่ะ ว่านักกีฬาเนี่ยเขาจะสร้างสรรค์รสชาติน้ำปั่นสมุนไพรจะเป็นอย่างไรค่ะ ไปชมกันดีกว่าค่ะ ไปกันค่ะ ไปเริ่มปั่นกันเลยดีกว่าค่ะ
ไม่เอามันมันสั่น
ทุกคนดูตื่นเต้นนะคะ เติมน้ำนิดนึงค่ะ จะได้ปั่นง่ายๆขึ้นนะคะ
เพราะมันแห้งค่ะมันจะปั่นยาก
เคยทำครั้งแรกนะเนี่ยหนูว่า
หน้าตาเลสซี่ไททันแมกนัมดูตื่นเต้นนะคะ
เดี๋ยวหนูโตก่อนแล้วหนูจะได้
เอ๊ะ น้ำมันจะออกมาเป็นรสชาติยังไงนะ เสียงดังค่ะ แมกนัมกระโดดหลบไปแล้วค่ะ
ตั้นไปกินสิไททันไปเหยียบ
เนี่ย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 
แต่เราชิมสิลูก
เช็ดปาก ไอ้
กลุ่มต่อไปเหลือสองสาวค่ะ คือมะนาวกับของขวัญค่ะ
แต่ไม่ให้เหลือ นะใช่ยัง แครอท
เดี๋ยวให้น้องบ้างนะหนู
นู่นจานนู้นจานนู้น
พอแล้วพอแล้วเสียมเชื่อมแล้ว
เกลือเกลือนิดนึง
เกลือนิดนึง
น้ำตาล น้ำตาลเอาไปแล้วมันนะ
อ้าว คนละมุนนะคะ เรามีมะม่วงกับมันเลด้วยนะลูกนะ แล้วไปแบ่งให้เพื่อนกินด้วยเป็นมะม่วงปั่นเด้อ เออมันจะอร่อยเลยนะ เป็นไงคะ
อร่อย
เป็นไคะ
อร่อยมาก
อร่อยเหรอคะ เอาเพื่อนลองชิมซิเป็นมะม่วงปั่นอันเนี้ย ว้ายคุณครูลืมใส่น้ำ ต้องใส่น้ำด้วยค่ะ
กลุ่มสุดท้ายเป็นกลุ่มของอนุบาลสองค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
น้องๆอยากกินเหมือนกับพี่อนุบาลสามค่ะ
ฮะ
แล้วกินแล้วก็
เป็นยังไงคะ
บอกความรู้สึกไม่ถูกค่ะ
รสชาติเป็น
แต่ก็ เป็นของมีประโยชน์นะคะลูก
มันเป็นยังไงคะรสชาติอ่ะ
รสชาติมันก็จะแปลกๆหน่อยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ